เอาละฮะ เอาละฮะ วันนี้นะเราจะได้รู้กันแล้วว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันมีจริง หลังจากที่เราได้ถกเถียงกันมาตั้งนานนะครับว่านอกโลกเราเนี่ยมันมีอะไรอาศัยอยู่หรือเปล่า ซึ่งแอดสัญญาได้เลยนะครับว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องราวที่แต่งขึ้นมาอย่างพวก Creepypasta หรือ เอส ซี พี อะไรที่เขาได้เขียนกันตามเน็ตแน่นอนครับ แต่ถ้าว่ามันจะเป็นการออกมาเปิดเผยจริงๆจากรัฐบาลของเม็กซิโกเลยนะครับ ในวาระการประชุมทางวิชาการของพวกเขาเนี่ยที่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเขาก็ได้จัดแสดงศพของเอเลี่ยนถึงสองร่างกันเลยทีเดียวนะครับ ที่เขาก็เชื่อว่ามันน่าจะมีอายุเก่าแก่ไปเกินมากกว่า หนึ่งพัน ปี คือ หนึ่งพัน กว่าปีนี่มันมากเกินกว่าที่ศิวิไลชนบางแห่งของโลกจะได้กำเนิดขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งไอการจัดแถลงการเปิดตัวเอเลี่ยนครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้มีการถ่ายทอดสดโชว์ให้ทุกคนในโลกเห็นไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ที่รู้สึกว่าจะเป็นการถ่ายผ่านช่องทางของเมาซานทีวีของอาเฮียเมาซานไฮเม่เนี่ยแหละครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าอาเฮียเมาซงเมาซานผู้นี้แกเป็นใครเนี่ยท่านผู้นี้นะครับแกก็เป็นถึงหนึ่งในนักข่าวชื่อดัง แล้วก็ยังเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในด้าน UFO วิทยาอีกด้วยครับที่ในการแถลงการอันนี้เนี่ยมันก็จะกินเวลายาวนานไปถึง สี่ ชั่วโมงเต็มๆเลยนะ ที่เขาเนี่ยจะโชว์สิ่งที่เขาเรียกว่าเอเลี่ยนนะครับคือจริงจังกันมากอะเอาเป็นว่าแอดจะขอโชว์คลิปที่เขาได้แถลงการมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นน้ำจิ้มหน่อยก็แล้วกันนะอ่ะนี่
Parecer no hay una evolución posterior. En naves que son estrellamientos, sino son seres que estaban sepultados en minas de diatomea, tierra de diatomea. La diatomea.
เป็นไงฮะ ฟังแล้วงงกันไปเลยใช่ไหม งงว่าเขาพูดอะไรกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าแอดเนี่ยก็พอจะหาที่เขาแปลมาให้บ้างได้แล้วว่าในแถลงการนี้เนี่ยมันมีใจความว่ายังไงนะครับ คือเขาบอกว่า ในการแถลงการครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่การจัดนิทรรศการเพื่อความสนุกสนานอะไรแบบนี้นะ แต่แต่ว่ามันเป็นการเปิดแถลงให้ชาวโลกได้ตระหนักว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ดาวโลกอันเดียวที่ได้มีสิ่งมีชีวิตอยู่นะ หลังจากนั้นเพื่อการยืนยันคำพูดทั้งหลายแหล่เหล่านี้นะครับ พวกเขาก็ได้เปิดร่างของสิ่งที่เชื่อว่าเป็นเอเลี่ยน ซึ่งถูกเก็บอยู่ในโลงแก้วที่รักษาอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ให้ประชาชีได้เชยชมกันเลยทีเดียว ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ทั้งสองร่างนี้นะครับ มันก็เป็นร่างที่ได้ถูกค้นพบมาเมื่อนานแล้ว คือไม่ใช่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่แต่ย้อนกลับไปยาวไกลถึงปี สองพันสิบเจ็ด นู่นเลยนะครับในบริเวณพื้นที่ของประเทศเปรู ตรงระหว่างเมืองที่มีชื่อว่าปาลปากับเมืองนัสคานะครับ ที่เจ้าเอเลี่ยนเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับตัวคนเล็กๆ มีความสูงน่าจะไม่เกิน เมตรกว่าๆนะครับ แต่ว่ากลับมีหัวของมันที่โตมากเลยคือโตขนาดที่ว่าดวงตาของเอเลี่ยนนะครับมันใหญ่จนแทบเท่ากับจะไข่นกกระจอกเทศนะ แต่ว่ามันกลับมีปากที่เล็กพอๆกับรูเข็มนะครับ อีกทั้งในปากเนี่ยก็ยังไม่มีฟันอีกด้วย ที่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเอเลี่ยนเหล่านี้มันจะกินข้าวได้ยังไงคือเม็ดข้าวยังไม่รู้จะยัดลงไปในปากมันได้เลยหรือเปล่าอ๋ออแล้วในสื่อเนี่ยเขายังบอกด้วยอีกนะครับว่าดวงตาของมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้เนี่ยจะสามารถมองแบบสามมิติได้ด้วย ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่เข้าใจว่าไอ้มองแบบสามมิตินี่มันคืออะไรนะ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ตอนที่มนุษย์ต่างดาวมันมีชีวิตแล้วมองอยู่เนี่ย มันจะมองภาพเป็นยังไงครับ คือแค่ภาพของสุด็อกสุแมวที่ได้เห็นกันปัจจุบันเนี่ยเรายังทายยากเลยนะครับว่าหมาแมวมันมองยังไง แต่เอาเป็นว่าลักษณะอื่นๆนอกจากนั้นก็คือร่างกายของมนุษย์ต่างดาวที่เขาพบนะครับ ก็จะมีแขนขายื่นออกมาเหมือนกับมนุษย์เนี่ยแหละ เพียงแค่ว่านิ้วที่อยู่บนมือกับเท้านะครับ มันกลับจะมีข้างละสามนิ้วเท่านั้นเอง ที่แต่ละนิ้วเนี่ยก็จะมีลักษณะเหยียดยาวจนแทบจะคล้ายนางรำกันเลยทีเดียว ซึ่งไอสถานที่ตอนที่เขาไปพบเจ้าสองตัวนี้นะครับ ก็ว่ากันว่ามันจะถูกฝังอยู่ลึกไปยังบริเวณดินชั้นโบราณนะคือชั้นที่แบบมีซากแพลงก์ตอนหรือว่าสาหร่ายอะไรเก่าแก่เกาะอยู่นะครับ ที่ก็บ่งบอกได้ว่าเจ้าเอเลี่ยนสองตัวนี้เนี่ยมันน่าจะมีอายุที่ยาวนานพอควรเลยทีเดียวครับ ที่ก็น่าจะเก่าแก่จริงแหละ เพราะว่าหน้าตาของพวกมันนะครับ มันจะดูเหมือนกับเป็นพวกมัมมี่เก่าๆ หรือว่าฟอสซิลที่โดนฝังมานานมากอะที่เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ ทางคนที่เขาได้ค้นพบซากเอเลี่ยนเนี่ยก็มีการส่งเจ้าซากนี้เนี่ยไปยังมหาวิทยาลัยอิสระแห่งชาติของเม็กซิโกด้วยครับ เพื่อจะไปตรวจสอบหาค่าคาร์บอนเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็จะเป็นวิธีการที่นักโบราณคดีต่างๆ เขาจะใช้ค้นหากันนะครับ ว่าไอ้วัตถุที่เขาขุดขึ้นได้มาเนี่ย มันเคยถูกสร้างหรือว่ามีอายุอยู่เก่าแก่นานเท่าใด แล้วก็ไปพบว่าไอ้สองร่างของเจ้าเอเลี่ยนเนี่ยนะครับ ร่างหนึ่งเนี่ยก็มีอายุปาไปไกลได้ถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี ส่วนอีกร่างหนึ่งเนี่ยก็อายุปาไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีเลยนะครับ โอ้ my god ที่นั่นก็หมายความว่าไอ้ซากเอเลี่ยนเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมีการอยู่คู่มากับมนุษย์โบราณ หรืออาจจะอยู่มาก่อนอารยธรรมของมนุษย์โลกบางแห่งอีกนะครับ เพราะว่าไอ้สองซากที่เขาได้ไปเจอเนี่ยมันก็ดันอยู่ใกล้ๆกับเมืองนัสคาด้วยไง ที่ไอ้เมืองนี้นะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวของสิ่งประหลาดลึกลับบนโลกหรือว่าของประหลาดนอกโลกเนี่ย เราก็น่าจะเคยได้ยินชื่อคุ้นๆหูกันมั่งใช่ไหม เพราะว่าที่สถานที่นี้นะครับ มันจะเป็นที่ตั้งของลายเส้นนาสกา หรือว่าลายเส้นปริศนาโบราณนะครับ ที่เราจะสามารถมองเห็นได้จากเพียงแค่บนท้องฟ้าเท่านั้น แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันได้สร้างขึ้นมาได้ยังไง ใครเป็นคนทำมันขึ้นมาครับ คือบ้างก็บอกว่า ไอ้ลายเหล่านี้เนี่ยมันได้ถูกเขียนขึ้นโดยอารยธรรมโบราณครับที่ก็ได้สูญสลายไปแล้วก่อนที่มนุษย์เราเนี่ยจะมีการบันทึกเรื่องราวอะไรเอาไว้หรือบ้างก็บอกว่าไม่ใช่อารยธรรมโบราณหรอกครับแต่ว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันเคยมีการติดต่อลงมาของเอเลี่ยนครับคือพวกเอเลี่ยนมาสร้างฐานทัพอะไรไว้ใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเอเลี่ยนก็ได้เขียนลายเส้นดังกล่าวเนี่ยแหละเพื่อที่จะเป็นรหัสอะไรบางอย่างในการสื่อสารติดออกไปนอกโลกหรือนานาใดๆก็ตามนะครับที่นั่นแหละฮะพอมีเอเลี่ยนสองร่างได้ถูกมาเจอบริเวณใกล้เคียงนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้ความเชื่อเรื่องที่ว่าเอเลี่ยนเคยมาเยี่ยมเยือนโลกเราแล้วตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยดูมีความเป็นจริงขึ้นมาอีกนะครับซึ่งพอเขาเอาเจ้าสองร่างเอเลี่ยนนี้ไปสแกนเอ็กซเรย์นะครับเขาก็ได้ตรวจพบว่าข้างในของเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นลักษณะของโครงกระดูกคล้ายๆกับมนุษย์เนี่ยแหละครับเพียงแค่ว่าจะมีรายละเอียดบางส่วนที่แปลกไปนิดหน่อยก็เท่านั้นเองอย่างเช่นไอ้ตรงซี่โครงของเอเลี่ยนเนี่ยที่แอดมองไม่ค่อยจะรู้หรอกนะครับว่ามันเป็นซี่โครงเท่าไหร่แต่มันจะมีลักษณะเหมือนกับกระดูกเนี่ยเขาเรียงตัวกันเป็นสะพานหรือว่ารางรถไฟอะไรประมาณนั้นเลย แล้วหนึ่งในสองของตัวเอเลี่ยนนั้นนะครับมันก็จะมีเรียกว่าอะไร ยกทรงเหล็กแล้วกันแปะอยู่ตรงหน่มนมนั้นนะครับซึ่งก็ว่ากันว่าไอ้ยกทรงเหล็กนี้เนี่ยได้ทำมาจากโลหะหายากที่ชื่อว่าออสเมียมนะครับคืออาจจะเป็นโลหะมาจากนอกโลกก็ได้ที่เอามาทำเป็นของซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันอะไร จอยสติ๊กของเครื่องเพลย์นะครับแล้วก็โปะอยู่ตรงหน่มนมของมันนะส่วนไอ้ที่แปลกและทำให้คนได้ทึ่งมากที่สุดนะครับก็จะเป็นบริเวณช่องท้องของพวกเอเลี่ยนเนี่ยแหละครับคือเขาเนี่ยได้ไปสแกนมันแล้วก็เห็นว่ามันมีอะไรกลมๆสามลูกอยู่แปลกๆติดๆกันคืออาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นปอดไตหรือว่าตับของมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเป็นเครื่องในอะไรเฉพาะของตัวเอเลี่ยนที่มนุษย์โลกเราไม่มีหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นถุงอัณฑะก็ได้ครับคือด้วยความที่ว่ามนุษย์ต่างดาวมันก็มาจากต่างดาวใช่ไหมสรีระอะไรมันก็อาจจะผิดแปลกไปจากสัตว์โลกเราก็ได้ว่างั้นเถอะ ซึ่งในแถลงการที่เขาได้บอกออกมานะครับเขาบอกว่าไอ้สามก้อนซึ่งอยู่ในท้องเอเลี่ยนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไข่ของเอเลี่ยนก็ได้ครับคือไข่เลยเนี่ยแอดเพิ่งรู้ว่าเอเลี่ยนออกลูกเป็นไข่ได้นะที่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็จะหมายความว่าเราไม่ได้ค้นพบเอเลี่ยนถึงสองตัวนะครับแต่พบไปถึงห้าตัวกันเลยทีเดียว ที่ก็ได้ตายไปก่อนซึ่งยุคกรุงสุโขทัยจะเกิดขึ้นมาอีกและนอกจากการตรวจทางด้านคาร์บอนเพื่อหาอายุของซากพวกนี้แล้วนะครับ เขาก็ยังได้มีการส่งซากของมนุษย์ต่างดาวทั้งสองเนี่ยนะครับเพื่อไปทำการตรวจสอบเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ด้วยแล้วก็พบเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากครับว่ามันจะเป็นลักษณะของ ดี เอ็น เอ ที่เขาเนี่ยไม่เคยมีการเจอมาที่ไหนบนโลกนี้เลยคือจะเป็น ดี เอ็น เอ ที่ไม่ตรงกับสัตว์ชนิดใดที่มีอยู่บนโลกนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้ถ้าหากใครยังไม่รู้เนี่ย ก็คือเขาว่ากันว่าไอ้ทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกเรานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบสปีชีส์แตกต่างอะไรกันมากก็ตามอย่างน้อยเนี่ยใน ดี เอ็น เอ มันนะครับก็จะมีลักษณะโครงสร้างที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่นว่าแอดก็เพิ่งรู้นะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีลักษณะ ดี เอ็น เอ ที่ใกล้เคียงกับแบคทีเรียอยู่เยอะมากด้วยเช่นกันนะครับ แต่กลับกันครับก็คือไอ้สองร่างเอเลี่ยนที่เขาได้พบมานี้เนี่ย เขาบอกว่ามันมีลักษณะของ ดี เอ็น เอ กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ก็ไม่สามารถหาได้เลยว่ามันใกล้เคียงกับสัตว์ชนิดใดบนโลกครับซึ่งไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันก็ไม่ใช่น้อยนะมันก็เลยได้ทำให้คนเนี่ยยิ่งตื่นเต้นขึ้นไปอีกครับเพราะว่า ถ้าหากเจ้าสิ่งนี้มันเป็นร่างของเอเลี่ยนจริงนะมันจะเป็นอะไรที่น่าพิศวงมากกว่าเรื่องที่ทางการสหรัฐนะครับเขาเคยออกมาเปิดเผยเรื่อง UFO กันแล้วก็คือที่เหมือนแอดเคยจะทำคลิปไปสัก สองสาม เดือนที่แล้วมั้งซึ่งตอนนั้นน่ะมันจะมีคนของหน่วยข่าวกรองสหรัฐคนหนึ่งนะฮะเขาได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยกำลังปกปิดมนุษยชาติอยู่ถึงการมีตัวตนของมนุษย์ต่างดาวนะครับโดยในตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกว่ากว่าหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับสหรัฐเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าบนโลกเราเนี่ยมันเคยมีเอเลี่ยนอะไรมาเยือนจริงๆแล้วก็ได้มีการดำเนินการทดลองแบบลับๆมาตลอดเลยนะครับนอกจากนั้นเองก็จะมีพวกนักบินอะไรของกองทัพเนี่ยออกมาแฉเต็มเลยว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันเคยเข้ามาในโลกแล้วมันก็มาทำร้ายมนุษย์โลกแล้วซึ่งไอ้เรื่องนั้นเองถึงแม้ว่าคนที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยจะเป็นคนของทางการสหรัฐนะครับแต่มันก็ยังเป็นการเปิดเผยแค่แบบคำพูดไงคือยังไม่มีใครเคยได้เห็นเอเลี่ยนตัวจริงๆใช่ไหมครับแต่ทว่าหลังจากไม่นานมานี้ที่เขาได้เอาร่างเอเลี่ยนมาโชว์นี่แหละครับผู้คนก็เริ่มคิดกันไปแล้วว่านี่แหละจะเป็นยุคใหม่แห่งการบุกเบิกอวกาศเพราะว่าเราได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตซึ่งอยู่ต่างดาวกันแล้วที่ทางเม็กซิโกนะครับก็มีการคุยกันว่าพวกเขาเนี่ยจะเริ่มร่างกฎหมายคุ้มครองทางอวกาศดีไหมคือแบบเป็นการป้องกันในอนาคตว่าเผื่อถ้าหากมีมนุษย์ต่างดาวมาบุกโลกเนี่ยพวกเราจะทำยังไงก็ว่างั้นเถอะแต่อันนี้แอดก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมพอมนุษย์ต่างดาวจะมาเยือนโลกเราอะไรทีมันจำเป็นต้องมาบุกโลกทั้งนั้นเลยเหรอคือแบบทำไมไม่คิดว่ามนุษย์ต่างดาวเขาจะมาอย่างสันติอะไรบ้างล่ะหรือว่าเรื่องน่าแปลกก็คือกลับกันฮะเวลาพูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวในยุคก่อนที่มนุษย์เราจะมีอารยธรรมสูงส่งเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามนุษย์ต่างดาวนะครับได้เอาอารยธรรมอะไรมาเผยแพร่แล้วก็สอนเทคโนโลยีต่างๆมากมายให้กับมนุษย์โลกไม่ได้เห็นจะมีมาบุกบวกโลกอะไรอย่างนั้นเลย ก็ทำไมไม่คิดบ้างล่ะว่าถ้าหากมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกเราจริงๆเนี่ยเขาอาจจะเอาเทคโนโลยีเจ๋งๆกว่า iPhone อะไรแบบนี้อย่างเช่นพวกเครื่อง teleport เครื่องย้อนเวลามาให้เราใช้ก็ได้นะแต่ก็เอาเถอะครับไอ้เรื่องภาพมนุษย์ต่างดาวบุกโลกเนี่ยมันก็คงเป็นภาพคลาสสิกของคนที่เขาพูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวกันไปแล้วทางรัฐบาลของเม็กซิโกเขาได้ร่างกฎหมายคุ้มครองทางอวกาศขึ้นมาจริงๆนะครับเม็กซิโกเนี่ยก็อาจจะเป็นประเทศแรกก็ได้ที่เขาได้ยอมรับว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันมีอยู่จริงแบบเป็นทางการนะครับ
แต่เอาเป็นว่าถ้าหาก
แต่ถ้าว่าอันนี้เหล่าเพื่อนๆผู้ที่รักเรื่องราวต่างดาวทั้งหลายแหละก็อย่าเพิ่งตื่นเต้นไปนะครับเพราะว่ามันก็จะมีผู้ที่ไม่เชื่อเหมือนกันอีกหลายคนครับเขาได้ออกมาให้เหตุผลหักล้างเรื่องนี้นานาเลย อย่างเช่นเหตุผลข้อแรกเลยนะครับก็คือไอ้ร่างที่เขาเอามาโชว์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการถ่ายทอดสดเปิดกล่องแก้วอะไรมาให้มนุษย์สาธารณชนดูก็ตามนะครับแต่ถ้าว่าผู้คนเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถไปจับต้องร่างนั้นได้จริงๆใช่ไหมที่นั่นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยนำหุ่นยนต์หุ่นดินอะไรมาใส่กล่องให้พวกเราดูหรือเปล่าที่โดยส่วนตัวแอดนะแอดก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าไอ้รูปร่างภายนอกของมนุษย์ต่างดาวที่แอดได้เห็นในกล่องนี้เนี่ยมันมีลักษณะที่ดูเหมือนกับหุ่นดินเหนียวปั้นมากกว่าที่จะเป็นซากฟอสซิลได้อีกนะเพราะแบบทำไมมนุษย์ต่างดาวมันจำเป็นจะต้องมีแขนขาอะไรเหมือนคนแล้วก็มีหัวโตๆตาใหญ่ๆเหมือน อี ที ไปหมดเลยล่ะคือจะเป็นไปได้ไหมว่าไอตอนที่เขาได้สร้างหุ่นรูปปั้นตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไปเอาต้นแบบมาจากหนังมนุษย์ต่างดาวอย่าง อี ที ของสตีเวนสปิลเบิร์กอะไรประมาณนั้นน่ะอย่างเช่นเหตุผลข้อแรกที่เขาได้ท้วงติงกันเลยนะครับก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยแหละที่เขาก็บอกว่า ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยมันมีความไม่เหมือนอะไรเลยกับสัตว์โลกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่นั่นก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเอาจริงๆแล้วไอ้ตัวที่เขาได้ค้นพบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในโลกนี่แหละแต่ถ้าว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบมีสปีชีส์พิเศษมากเลยจนกระทั่งไม่คล้ายคลึงกับสัตว์ชนิดอื่นเลยคือสรุปว่ามันอาจจะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแต่อาจจะเป็นสัตว์โลกที่มนุษย์ยังไม่เคยค้นพบนะครับ กับสองฮะ ก็จริงอยู่แล้วว่าเวลาที่เขาได้เอาร่างมนุษย์ต่างดาวมาโชว์เนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนกับการถ่ายทอดสดแล้วก็เอากล่องมาเปิดให้สาธารณชนได้ดูในรัฐสภาอะไรแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าว่ามันก็ยังคงเป็นแค่ของในกล่องที่ผู้คนเนี่ยไม่สามารถไปจับต้องมันได้จริงๆใช่ไหม ดังนั้นเองก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้ร่างที่มันอยู่ในกล่องนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่เพียงหุ่นดินอะไรแปลกๆที่เขาปั้นมาใส่ในกล่องให้เราดูแบบตื่นเต้นเท่านั้นเองที่โดยส่วนตัวแอดนะครับแอดก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจริงแบบนั้นแหละเพราะว่าไอ้รูปร่างภายนอกของสิ่งที่เขาบอกว่ามันดูเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยสำหรับแอดนะมันดูเหมือนกับหุ่นปั้นดินเหนียวมากกว่าซากฟอสซิลอะไรพวกนี้อีกนะแล้วที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำไมล่ะทำไมเวลาเขาบอกว่ามันมีการค้นพบมนุษย์ต่างดาวอะไรทุกครั้งนะครับมันต้องเป็นซากของคนที่แบบตัวเล็กๆแล้วก็มีหัวโตๆอะไรเหมือนกับพวก อี ที ไปหมดเลยคือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้คนที่เขาสร้างรูปปั้นปลอมๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไปเอาต้นแบบมาจากพวกหนังมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่าง อี ที ของเฮียสตีเวนสปิลเบิร์กอะไรพวกนี้มาน่ะ แล้วนอกจากนั้นเองไอ้มหาลัยที่เขาบอกว่าได้ส่งร่างของเจ้าเอเลี่ยนสองตัวนี้เนี่ยไปตรวจสอบหาอายุทางคาร์บอนนะครับทางมหาลัยก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าทางมหาลัยเนี่ยได้รับมาตรวจสอบจริงๆครับแต่ทว่าทางมหาลัยไม่ได้ยืนยันนะว่าเจ้าสิ่งที่เขาได้ตรวจสอบเนี่ยมันเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่อย่างใดครับเพราะว่ามันก็จะมีหลายๆกรณีเหมือนกันที่มันจะมีพวกนักปลอมวัตถุโบราณนะเขาสร้างวัตถุโบราณเก๊ขึ้นมาครับโดยวิธีเนี่ยเขาก็จะไปนำเอาวัสดุเก่าๆอย่างเช่นพวกดินหรือพวกกระดาษอะไรอย่างนี้แหละมาย้อมแมวแล้วก็แต่งนิดแต่งหน่อยเพื่อทำให้มันดูเป็นวัตถุโบราณประมาณนั้นนะครับที่พอทำแบบนี้เสร็จแล้วคนเขาไปตรวจคาร์บอนเนี่ยมันก็ได้ค่าคาร์บอนของความโบราณเก่าแก่มาใช่ไหม ที่ตัวอย่างของกรณีนี้นะครับก็คือเอเรื่องของพระคัมภีร์ต้องห้ามในศาสนาคริสต์ที่เขาบอกว่าได้เขียนมาตั้งแต่สมัยที่พระเยซูยังมีชีวิตอยู่นู่นนะซึ่งพอเขาไปตรวจสอบดูอายุกระดาษนะครับก็พบว่ามันเป็นกระดาษที่เก่าแก่จริงครับแต่แต่ว่าไอ้น้ำหมึกนี้เนี่ยมันดันเป็นน้ำหมึกที่แบบไม่แน่ใจว่ามันจะเก่าแก่ได้ถึงพันปีไหมนะก็น่าจะมีคนเอากระดาษเก่าๆนะมาเขียนหมึกใหม่ลงไปยังไงล่ะครับเอเรื่องของตัวเอเลี่ยนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับส่วนข้อต่อมาที่ได้มีคนท้วงติงขึ้นมาก็คือ ถ้าหากว่าไอ้เจ้าเอเลี่ยนตัวนี้เนี่ยไม่ได้ถูกค้นพบที่ประเทศเปรูจริงๆนะครับทำไมมันถึงถูกขนมาโชว์ในรัฐสภาของเม็กซิโกได้อย่างง่ายดายล่ะเพราะตามหลักกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับถ้าหากว่ามันมีการไปเจอซากโบราณวัตถุหรือว่าซากสิ่งแปลกๆอะไรในพื้นดินของประเทศใดประเทศนั้นก็ตามเนี่ยเขาจะถือว่าไอ้ซากโบราณนั้นนะครับมันเป็นสมบัติแห่งชาติของประเทศนั้นครับที่จะไม่สามารถเอาออกมาเที่ยวไล่เที่ยวขืออะไรแบบง่ายดายเช่นนี้เลย คือถ้าหากจะเอามาจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการได้รับอนุมัติอะไรจากรัฐบาลของประเทศนั้นก่อนนะครับ แต่นี่พอเราไปดูในการแถลงการเปิดตัวเอเลี่ยนครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่มีคนที่มาร่วมงานซึ่งเป็นชาวเปรูเลยนะครับหรือแม้กระทั่งทูตของประเทศเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีให้เห็นหัวเลยและอันนี้ที่เด็ดที่สุดฮะก็คือไอ้คุณเมาซานไฮเม่หรือว่านัก UFO วิทยาที่เขาได้เอาเรื่องนี้มาเปิดประเด็นเนี่ย เขาก็มีชื่อเสียงในด้านเป็นคนเพ้อเจ้อครับแล้วก็ออกมาเผยแพร่อะไรผิดอยู่บ่อยๆด้วยคืออันนี้แอดไม่รู้ว่าเฮียแกเนี่ยเขาได้ตั้งใจทำตั้งใจลวงโลกหรือว่าเฮียแกได้เชื่อในเรื่อง UFO เกินไปแล้วจนบางทีมันก็หลอกในสมองตัวเองนะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงไปหมดเลยอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าพอไปเสิร์ชดูหาข่าวเก่าๆนะครับแอดก็ไปพบมาว่าการออกมาประกาศกับชาวโลกว่าเอเลี่ยนมีจริงนะครับมันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกของเฮียแก แต่ทว่าเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยอาเฮียเมาซานผู้นี้นะครับก็เคยออกมาแถลงการว่าเราได้ค้นพบมนุษย์ต่างดาวแล้วเช่นกันครับที่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นการโชว์ภาพของตัวมนุษย์แปลกๆตัวหนึ่งเลยนะร่างเล็กๆเนี่ยนอนอยู่ครับแล้วก็ยืนยันนอนยันมากบอกว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพมนุษย์ต่างดาวจริงๆไม่ได้มีการตัดต่อนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้ภาพนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรมาจริงครับแต่ประเด็นก็คือไอ้ร่างที่เขาคาดว่ามันจะเป็นมนุษย์ต่างดาวนั่นน่ะจริงๆแล้วมันก็เป็นร่างของเด็กทารกคนหนึ่งนะครับที่ก็ได้เกิดมาแบบผิดรูปทรงอะไรแบบนี้แล้วก็ดูแปลกๆหน่อยเฮียแกก็เลยโบยว่าโอ้นี่เราเจอมนุษย์ต่างดาวแล้ว ที่มาพูดมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าแอดแอดแอด แต่ว่าไอการออกมาแถลงการครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาแถลงในงานหมูหมากาไก่ที่ไหนนะทว่าได้มาแถลงในรัฐสภาของเม็กซิโกกันเลยทีเดียวแล้วเขาจะโกหกได้ยังไงล่ะซึ่งแอดก็ต้องบอกว่านั่นแหละครับด้วยความที่มันอยู่ที่เม็กซิโกนี่แหละเลยยิ่งต้องน่าเป็นห่วงใหญ่เลยเพราะเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่า ไอตัวประธานาธิบดีของเม็กซิโกเองนี่แหละแกก็เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องแปลกๆแล้วก็ไสยศาสตร์อะไรพิสูจน์ไม่ได้อยู่เยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นประธานาธิบดีเนี่ยจะเชื่อว่าพวกภูตผีพรายน้ำหรือว่าตัวเอลฟ์เนี่ยมันมีจริงนะครับแล้วว่างๆเนี่ยแกก็จะออกมาทวิตเตอร์แปะภาพแปลกๆแล้วก็บอกประมาณว่าโอ้นี่ฉันเจอตัวเอลฟ์จริงๆแล้วกำลังปีนต้นไม้อยู่นะครับเป็นสีสันให้กับประชาชนได้ขำๆไปครับที่โดยส่วนตัวแอดถ้าถามว่าแอดจะเชื่อเรื่องนี้ไหมที่เขาได้ออกมาแถลงเรื่องมนุษย์ต่างดาวสองตัวนี้นะครับแอดก็บอกว่าขอให้เรารอให้มีนักวิทยาศาสตร์อะไรจากหลากหลายประเทศเข้าไปตรวจสอบมันก่อนแล้วกันว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าเพราะแบบเดี๋ยวจะโป๊ะขึ้นมาอีกว่าอ้าวจริงๆแล้วไอ้ร่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฟอสซิลแต่ว่าเป็นทารกอะไรที่เกิดผิดรูปแบบนี้อีกนะครับซึ่งอันนี้ถ้าหากเพื่อนๆสงสัยว่าแล้วทำไมโลกเราที่มันได้พัฒนามาถึงขนาดนี้มีเทคโนโลยีอะไรกันเยอะแยะแต่ทว่ามนุษย์เรานะครับก็ยังไม่เคยเจอมนุษย์ต่างดาวมาเลย อันนี้เนี่ยแอดก็เคยมีทำคลิปเอาไว้แล้วลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าหากใครมีเรื่องราวอะไรเด็ดๆดีๆอยากจะให้แอดมาเล่าในสไตล์แอดแบบนี้อีกแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย